จากโจทย์นะครับ x มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 90 องศา จงหาค่า x จากสมการแทน x sin x เท่ากับ 1.5 เราก็เริ่มเลยแทน x sin x เท่ากับ 1.5 แล้วก็จะได้แทน x สามารถเปลี่ยนเป็น sin x ส่วนด้วย cos x เราก็จะได้ sin x ส่วนด้วย cos x คูณกับ sin x เท่ากับ3ส่วน2 1.5 สามารถเป็น3ส่วน2ได้จาก 1.5 เท่ากับ15ส่วน10เราก็จะนำ5เข้ามาตัดนะครับเราก็จะได้3ส่วน2จากนั้น sin x ส่วนด้วย cos x คูณกับ sin x เราก็จะได้ sin x ขออภัยครับ sin กำลัง2 x ส่วนด้วย cos x เท่ากับ3ส่วน 2 แล้วก็ นำ2ขึ้นไปจากหารย้ายไปคูณกับ sin กำลัง 2x และนำ cos x จากหารย้ายไปคูณกับ3นะครับเราก็จะได้2 sin กำลัง 2x เท่ากับ3 cos x sin กำลัง 2x สามารถเปลี่ยนเป็น1ลบ cos กำลัง 2x ได้นะครับเราก็จะได้2คูณกับ1ลบ cos กำลัง 2x เท่ากับ3 cos x เราก็นำ2คูณเข้าไปนะครับก็จะได้2ลบ2 cos กำลัง 2x เท่ากับ3 cos x จากนั้นนะครับ เราก็ ย้าย ลบ2 cos กำลัง 2x จากลบย้ายมาเป็นบวก เราก็จะได้2เท่ากับ3 cos x บวกกับ2 cos กำลัง 2x นำ2เข้าไปลบทั้งสองข้างนะครับเราก็จะได้0เท่ากับ3 cos x บวก2 cos กำลัง 2 x ลบ2นะครับ เราก็จะจัดรูปใหม่นะครับจัดรูปใหม่เราก็จะได้2 cos กำลัง 2x บวกกับ3 cos x ลบ2เท่ากับ0นะครับ จากสมการนี้เราสามารถจัดได้2วงเล็บนะครับเราก็จะได้2 cos x ลบ1อีกวงเล็บหนึ่งเราก็จะได้ cos x บวก2เท่ากับ0เราก็จะมาหาวงเล็บก่อนวงเล็บแรกก่อนนะครับ วงเล็บแรกก็คือ2 cos x ลบ1เท่ากับ0เราก็จะได้เป็น cos x เท่ากับ1ส่วน2อีกวงเล็บหนึ่งนะครับก็คือ cos x บวก2เท่ากับ0ก็จะได้ cos x เท่ากับลบ2เราไม่สามารถใช้ลบ2ได้นะครับเนื่องจากโจทย์ ที่ว่า x มากกว่า0แต่น้อยกว่า90องศาเราจึงใช้ cos x เท่ากับ1ส่วน2 cos x เท่ากับ1ส่วน2หรือเปลี่ยนเป็น cos x เท่ากับ cos 60องศา ดังนั้น x จึงเท่ากับ60องศา ครับ คำตอบคือ x เท่ากับ60องศาครับ